สวัสดีครับ เจอเจอกันอีกแล้วนะครับเนาะกับช่อง Jassada Sangdee กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับพี่น้องนะครับเฉลยที่เหลือนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งคือสิขัดไว้ครับผมตัวกลางเนี่ยคือสิขัดไว้ครับพี่น้องเหลืออยู่สามตัวครับ ผมว่าสิปล่อยสองตัวครับผมว่าสิปล่อยสองตัวครับผมครับที่คัดไว้จะเอาออกปล่อยสองตัวนะครับเพื่อให้มันแพร่พันธุ์เนาะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัวเมียครับผมพี่น้องตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียครับ ตัวนั้นเป็นตัวผู้ครับผมปล่อยสองตัวครับผมปล่อยสองตัวนะครับเนาะครับพอดีสิปล่อยสองตัวครับผมเดี๋ยวให้แฟนปล่อยนะครับเนาะเป็นวันเกิดพอดีครับผมเป็นวันเกิดแฟนครับผมเลยสิเห็นมันปล่อยไปเห็นมันแพร่พันธุ์ครับผมปล่อยบ่ไกลครับปล่อยหลังบ้านนี่แหละครับปล่อยอยู่หลังบ้านนี่แหละครับครับผมข้างคามันได้ไปแพร่พันธุ์ออกเสียงดีๆนะครับตัวผู้เอาที่เอานกทินอื่นมาแล้วก็มาปล่อยที่จริงแล้วอย่าไปปล่อยบ้านนอกหรอกครับไปปล่อยบ้านนอกให้มันแพร่พันธุ์ให้มันสืบพันธุ์นะครับเพราะนกในเมืองมันหลายสายทุ่งนามันหลายครับนี่ครับครับปล่อยหลังบ้านนี่แหละครับพี่น้องแต่ก่อนเป็นทุ่งนาครับที่นี่เพิ่นขุดน่าจะเป็นเฮ็ดสวนครับเฮ็ดร่องสวนนะครับเนาะนกกับพ่อมีครับพุ่นบินไปก็มีครับที่หลังบ้านนกกับพ่อมีกับผมปล่อยออกนี่แหละครับผมปล่อยออกตัวใดที่มันบ่นั่นผมก็คือผมบ่ขานะครับเนาะบ่ได้ขาบ่ได้กินมันนะครับแต่ตัวกลางนี่นี่ครับตัวกลางนี่เฉลยเจ้ากาเฉลยเจ้ากาสองตัวครับพี่น้องแล้วก็เฉลยของเจ้านี่เช่าตัวหนึ่งนะครับเฉลยของเจ้านี่เช่านี่กินเหยื่ออยู่นี่ครับปล่อยออกนะครับเนาะเอาครับผมพี่น้องผมจับใส่กรงไว้แล้วครับผมคือให้กินเหี้ยแล้วครับตะเช้าละให้กินเหี้ยอิ่มๆครับสิปล่อยตะเช้านี่แหละครับปล่อยตะเช้าเลยนะครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับให้มันไปแพร่พันธุ์ล่ะครับภาษาบ้านผมไปแพร่พันธุ์ไป ไปแพร่ครับ ให้ไปแพร่พันธุ์ให้ไปออกลูกออกหลานหลายๆ เสียงดีๆนะครับ เสียงดีๆอย่าไปที่นี่ก็อย่าไปกวนเขาอีกที่นี่ ให้รู้จักว่านี่คือพะเนียด <laughs> อย่าไปกวนอย่าเก่งที่นี่ ให้ไปแพร่พันธุ์หลายๆออกลูกออกเต้าหลายๆอย่าไปติดตาข่ายอย่าไปติดพะเนียดเขาอีกนะสิได้ปล่อยครับพี่น้อง เป็นวันเกิดเดี๋ยวให้เจ้าของวันเกิดเขาเขาเจ้ามาปล่อยเจ้าของวันเกิดมาปล่อย เพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเนาะบ่แม่นว่าแต่เลี้ยงหมดทุกตัวครับอันนี้คือนก เป็นนกตัวเมียนำนะครับแล้วก็เป็นนกลูกนำพอดีปล่อยไปให้มันคืนสู่ธรรมชาติให้สืบพันธุ์ต่อไปนะครับตัวใดบ่ดีก็ปล่อยครับพี่น้องตัวใดบ่ดีก็ปล่อยมีตัวหนึ่งอยู่ครับดิ้นพางๆอยู่นี่เดี๋ยวจักมื้อผมก็สิได้ปล่อยกันนะเอาครับอีกสักครู่ครับเตรียมตัวเป็นอิสระ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
เนาะ
It's midnight, we're going all night.
ปล่อย เจ้าของวันเกิด
Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light.
ไป ไป
How's tequila with some salt and lime?
ไปแล้วน้อง กบออกไปแล้ว
Oh my, am I alright?
ครับพี่น้อง ออกหลังบ้านแล้วไป
Thanks for asking, doing just fine.
ต้นกระเวง
Can I say that you're looking real nice?
นะครับ ที่นี่
We'll love to chat right now before I get high.
ไปแล้วครับ
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah.
อยู่นี่ล่ะครับ ไปอยู่ไสไกล ดอก
The way you bite your lips, blush and smile you give,
ครับ อยากให้ เอาครับปล่อยออก สู่ ธรรมชาติมั่งนะครับเนาะ
you're just so stunning.
ให้มันไปแพร่นะครับตัวใดบ่ดีก็ปล่อยไปพี่น้อง
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you, you.
About you.
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ปล่อยนกคืนสู่ธรรมชาติเนาะครับเนาะเพื่อให้มันไปแพร่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปเนาะครับผมก็สิคอยสรรหาเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้ชมได้รับเบิ่งได้รับชมกันต่อไปนะครับเนาะคลิปอาจสิห่างแน่เนาะพี่น้องก็เฮ็ดงานครับช่วงวันหยุดจังค่อยสิได้หาคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็สั้นๆครับผมผมช่อง Jassada Sangdee ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับว่างเปล่าเลย